มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หลานเอาถุงใส่ทองคำกว่า 2 ล้านไปทิ้ง เพราะคิดว่าเป็นขยะ วันที่ 2 มกราคม 2567 ร้อยตำรวจเอกรักชาติ เพชรชม รองสวสอบสวนสภ.ปลวกแดง จังหวัดระยอง ได้รับแจ้งความร้องทุกข์จากนางวรรณดีอายุ 60 ปี ว่าได้ทำทองคำกว่า 2 ล้านสูญหาย โดยนำใส่กระเป๋าไว้ และหลานเข้าใจผิดนำไปทิ้งที่หน้าบ้าน พื้นที่หมู่ที่ 6 ตำบลปลวกแดง อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง จึงมาแจ้งความร้องทุกข์ให้กับพนักงานสอบสวนช่วยติดตาม และดำเนินการตามกฎหมาย นางวันดีกล่าวว่าวันที่ 1 มกราคม 2567 เวลาประมาณ 17 นาฬิกา ตนได้เก็บทองไว้ในถุง โดยใส่ไว้ในกล่องจำนวน 2 ใบ มีรายการดังนี้ 1 ทองคำแท่งจำนวน 6 แท่ง แบ่งเป็น 5 บาทและ 1 บาท 2 สร้อยคอทองคำจำนวน 6 เส้น แบ่งเป็น 2 บาท 5 เส้น และ 5 บาท 1 เส้น 3 สร้อยข้อมือทองคำจำนวน 5 เส้น แบ่งเป็น 1 บาท 1 เส้น 2 บาท 3 เส้น และ 3 บาท 1 เส้น 4 พระเลี่ยมทองจำนวน 5 องค์ 5 แหวนเพชรจำนวน 3 วง ของผู้หญิง 2 วง ผู้ชาย 1 วง 6 แหวนพลอยจำนวน 1 วง 7 จี้เพชรจำนวน 1 อัน 8 แหวนทองคำจำนวน 8 วง 9 ต่างหูทองคำจำนวน 1 คู่ 10 ต่างหูเพชรจำนวน 2 คู่ 11 กำไลเพชรจำนวน 1 วง และได้ใส่ถุงสีแดงและสีดำซ้อนอีกทีหนึ่ง แล้ววางไว้หน้าห้องของตนเอง จากนั้นหลานชายได้นำไปทิ้งที่ถังขยะบริเวณหน้าบ้านของตน โดยเข้าใจว่าอาจจะเป็นขยะ จากนั้นมีชายไม่ทราบผู้ใดขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนรถขับมา ค้นขยะแล้วพบทรัพย์สินของตนที่อยู่ภายในกล่อง และได้เอาทรัพย์สินและขับรถจากไป ต่อมาเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.ปลวกแดง ได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่จุดเกิดเหตุทราบว่าเป็นคนเก็บของเก่า เอาไปตามวันและเวลาดังกล่าว จึงติดตามไปยังบ้านของคนที่เก็บของเก่าอยู่ในคลิป และขอตรวจสอบพบว่ามีทองดังกล่าวจริง จึงเชิญไปให้ปากคำที่สภ.ปลวกแดง คนเก็บของเก่ากล่าวว่าตนเองไปเก็บขยะดังกล่าว มีขยะชนิดอื่นๆเยอะและมีถุงหนึ่ง จึงยกดูมีน้ำหนักมาก คิดว่าเป็นแบตเตอรี่ เปิดออกมาปรากฏว่าเป็นทองเต็มถุง จึงคิดว่าเป็นของปลอม ก็เลยเก็บเอาไปด้วย และเอาไปวางไว้ใส่ถุงก๊อบแก๊บไว้ มารู้อีกทีตำรวจมาถึงบ้านจึงรู้ว่าเป็นทองจริงๆ ตนก็ไม่คิดว่าจะเอาของใคร ตอนนี้ก็สบายใจแล้วที่เจ้าของทองได้ของคืน เพราะมันมีค่ามาก ทางด้านนายวันดีนะคะ เจ้าของทองคำกล่าวว่าตอนแรกหมดหวังแล้ว ไม่คิดว่าจะได้คืน จึงต้องขอบคุณตำรวจและก็ชุดสืบสวนสภ.ปลวกแดง ที่ติดตามหาทองคำให้จนเจอ และขอบคุณคนเก็บของเก่าด้วยที่รักษาเก็บทองคำไว้ให้ครบทุกชิ้น ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ